ครับ
อ๋อผมชื่อสุทินพันเพชรครับช่างแสงนะ
อ่า
ชื่อช่างแสงพอดีว่าผมเคยเป็นข่าวที่นครนายกนี่แหละ
ครับ
เคยเป็นข่าวแฟนมาผ่าตัดสมองก็เคยมีผู้ ประชาชนฝูงชนเขาเคยช่วยผมเยอะ
ครับ
แล้วก็นี้ว่าผมมีโอกาสผมก็อยากจะตอบแทนให้กับคนที่เขา ไม่มีโอกาสเหมือนเราอะเนาะ
ครับ
ก็ได้เอาไปทำกินอย่างน้อยมีแล้วเราก็เอาไปให้ได้เพิ่มมั่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
โอเค
นะครับผมจ้ะก็ได้เป็นบุญกุศลไม่มากก็น้อยครับ
โอเค
ผม
มาทำอะไรลูกวันนี้ มาทำอะไรคะ
มาแจกของ
มาแจกของเหรอ มากับใครลูกมากับใคร มากับพ่อทำไมถึงมาแจกกับลูก ฮะ ทำบุญเหรอครับ